ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันก่อนซื้อ iPhone 12 นะครับ ก็ได้มีหลาย ๆ ช่องนะครับที่ได้ซื้อ iPhone 12 มาแล้วนะครับ อาจจะได้มาจากต่างประเทศหิ้วมาก็แล้วแต่นะครับ ในหลาย ๆ ช่องนะครับก็ได้แจ้งนะครับในส่วนของข้อดีข้อเสียไปนะครับ ตอนนี้ก็ผมมาสรุปนะครับในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับของเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูว่าเอ๊ะมันมีจุดดีจุดเด่นยังไงนะครับหรือจุดเสียยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับครับในส่วนของข้อดีนะครับจะไม่รวมเกี่ยวกับสเปคนะครับที่ได้รีวิวไปนะครับครับข้อดีนะครับก็ในส่วนของชิปประมวลผลนะครับที่ได้มาใหม่ก็คือ A14 Bionic นะครับตอบสนองต่อการเข้าระบบในส่วนของอินเทอร์เน็ต หรือว่าในส่วนของการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับกว่า iPhone 11 นะครับครับและในส่วนของชิปตัวนี้นะครับสามารถช่วย save แบตเตอรี่นะครับได้ดีนะครับมากยิ่งขึ้นครับทั้งๆที่แบตเตอรี่ไม่เยอะนะครับได้ดีกว่า iPhone 11 นะครับตัวนี้ก็เป็นการประมวลผลเพื่อ save แบตเตอรี่ได้ดีมากจริงๆนะครับครับแล้วในส่วนของการเล่นนะฮะในส่วนของระบบ 5G นะครับตัวนี้ก็สามารถตอบสนองได้ดีมากเลยนะครับทำให้การเล่นเน็ตไหลลื่นมากยิ่งขึ้น รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อเสียนะครับที่พบมานะครับในแต่ละหลายช่องนะครับก็ได้สรุปประมาณ 4 ข้อนะครับครับข้อที่1นะครับในส่วนของความร้อนนะครับของการเล่นเกมนะครับของเครื่องนะครับก็จะมีความร้อนที่มากขึ้นนะครับกว่าตัว iPhone 11 นะครับ iPhone 11 ที่เคยรีวิวไปก็ไหลลื่นเล่นได้ดีไม่ร้อนนะครับเล่นได้เรื่อยๆนะครับในส่วนของเกมนะครับแต่ iPhone 12 เนี่ยเวลาเล่นเกมแล้วนะครับมันจะบอกว่าเครื่องร้อนนะครับควรพักได้นะในส่วนของตัวนี้นะครับครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับถ้าเราเปิดโหมด 5G นะครับแบตจะหมดเร็วนะครับก็คือว่าตั้งโหมดเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับในส่วนของระบบ 5G นะครับแบตหมดเร็วมากนะครับครับและในส่วนของอุปกรณ์ภายนอกนะครับก็คือว่าในส่วนของราคานะครับที่แพงกว่านะ iPhone 11 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของข้อสุดท้ายนะครับก็คือว่าของแถมนะครับที่ราคาแพงกว่าแล้วนะครับแต่หูฟังกับที่ชาร์จนะครับไม่มีให้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับที่เขาได้สรุปมานะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่มากนะครับแต่ว่าใครที่เน้นเอาไปเล่นเกมนะครับหรือว่าเปิดระบบอินเทอร์เน็ตเร็วๆก็อาจจะพบในส่วนของแบตเตอรี่ที่หมดเร็วหรือแบตเตอรี่ที่ร้อนนะครับก็มาลองนำเสนอให้ดูนะครับเผื่อเป็นการตัดสินใจนะครับหรือรอให้ iPhone 12 มาก่อนก็ลองเปรียบเทียบดูอีกทีหนึ่งครับฟังกระทู้เยอะๆนะครับว่าเฮ้ยมันดีไหมหรือว่าอะไรไหมนะครับแต่ถ้าใครเล่นแบบธรรมดานะครับไม่ได้เล่นแบบสำหรับเล่นเกม หรือว่าท่องอินเทอร์เน็ตจ๋านะครับก็แนะนำ iPhone 12 ดีแน่นอนครับครับในส่วนคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ